เกม week ที่ ยี่สิบสี่ คู่เซาท์แฮมป์ตันพบ วูฟ มาดู head to head ย้อนหลังกันหน่อยครับผมเจอกัน เจ็ด เกม นะเซาท์แฮมป์ตันชนะไป สาม วูฟชนะไป สอง เสมอกันไป สอง นะครับนะเซาท์แฮมป์ตันในบ้านดีตอนนี้เนี่ยเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยผมว่าผมมองไปทางเซาท์แฮมป์ตันเพราะว่ากองหลัง เริ่มกลับมากันเกือบครบแล้วครับมาดู ห้า เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกกันหน่อยครับนะ เกมล่าสุดเลยเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง ช่วงต้นฤดูกาลนะครับ สองพัน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เกม สองพันสิบเก้า ยี่สิบ เนี่ย เกมที่สองวูฟชนะไป สามสอง เกมแรกเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ฤดูกาล สิบแปด สิบเก้า ก็เซาท์แฮมป์ตันผลัดกันแพ้ชนะครับ ก็สูสีครับแต่ชั่วโมงเนี่ยใจผมมองไปทาง ไปทาง เซาท์แฮมป์ตันครับนะเพราะว่าวูฟช่วงนี้นี่ก็หนักอยู่เหมือนกันฮะหนักอยู่เหมือนกัน นะก็คงประคองประคองมาดูกันหน่อยครับว่าถ้าผมจำเป็นจะต้องเลือกนักเตะ จากฝั่งของ เจ้าบ้าน อย่างนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน นะครับผมจะเลือกใครลงสู่สนามแน่นอนครับผู้รักษาประตูมาหนึ่งก็ แน่นอนเลย อ่าผมช็อตจริงๆผมจำชื่อได้นะครับแต่ผมช็อตไม่เป็นไรครับ
McCarthy.
อ่าแมคคาที่ใช่ครับแมคคาที่ผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งของทีมครับตอนนี้กลับมาแล้วครับแบ็คซ้ายแบ็คขวาทั้งคู่ตัวจริงกลับมาครบแล้ว นี่เลยครับแก๊งนี้เลยยืนหนึ่งชั่วโมงนี้ใจผมให้นี่เลยครับเป็นเซนเตอร์ที่ผมเชียร์มากกว่าแบ็คฮ่านี่เลยครับเป็นเซนเตอร์รูปร่างสูงใหญ่ถูกใจผม
Vestergaard.
เวสเทอร์การ์ด ฤดูกาลนี้ทำไปแล้วสามประตูห้าแอสซิสต์นะครับเจ็บไปประมาณเอ่อเล่นมาสิบถึงสิบสี่เกมแล้วก็เจ็บเกมสิบห้า ถึงยี่สิบสองครับตอนนี้กลับมาแล้วครับมาเป็นตัวจริงเวสเตอร์การ์ดครับยืนหนึ่งดีไม่ดีอาทิตย์นี้เนี่ยผมจะจัดลงทีมขอบสนาม GG ด้วยครับนะ หวังว่า เจมส์วอร์ดเพาจะเปิดงามๆให้เวสเทอร์การ์ดโขกสักสามลูกเถอะ แล้วก็ตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวาครับนะแบ็กซ้ายแบ็กขวา นี่เลยฮะ คาย วอลเกอร์ปีเตอร์อ่าผมจำได้ตัวนี้ในตำแหน่งแบ็กขวาตัวเล็กๆจี๊ดจ๊าดหายเจ็บกลับมาแล้วครับใน เอฟ เอ ครับก็ ลง นะครับลงสนามเออพูดถึง เอฟ เอ ครับคู่นี้เนี่ยเจอกันใน เอฟ เอ ครับที่นะครับ เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาไปดูกันหน่อยดูกันหน่อยผมลืมนี่ครับ เซาท์แฮมป์ตันชนะไป สองศูนย์ ไปดูรายชื่อที่ลงใน เอฟ เอ ครับกันหน่อยฮะ ส่วนฝั่งของวูฟก็ ตัวสำรองเป็นส่วนมากครับนะเปลี่ยนตัวแค่ ตัวรุกสามตัวเดี๋ยวไปดูรายชื่อทีหลังครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ก็มี นี่ครับโอ้เกือบชุดใหญ่เลยนะครับเนี่ยนี่ครับแบ็คขวาที่ผมบอกตัวเล็กๆจี๊ดๆเนี่ยฮะลงโอ้แบ็คซ้ายแบ็คขวาตัวจริงครับ แล้วก็เจมส์วอร์ดเพาลงเต็มเกม แล้วก็อิงก็ลงฮะประมาณนี้ประมาณนี้แต่ว่าคู่นี้จบกันในเวลาเก้าสิบนาทีครับไปดูช่วงการเปลี่ยนตัวกันหน่อยซิว่าอย่างไรกันบ้าง เสาแทมตันอ่ะตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่น่าสนใจไม่ได้อยู่ใน candidate รายชื่อผมครับอิงอิงนี่ต้องสนใจครับลงถูกเปลี่ยนตัวออกนาทีที่แปดสิบสามส่งเชียร์ดำลงมา เชียร์ดำนี่ก็เป็นตัวที่น่าเลือกคู่นี้ครับ ในตำแหน่งตัวรุกก็น่าเลือกครับ แล้วก็ทางวูฟเนโต้ ลงมานาทีที่หกสิบเก้า เนาะเปลี่ยนกองหน้าออกผมจำได้ตัวเนี้ยเป็นกองหน้าของวูฟตัวใหม่ที่ซื้อมาหรือเรียกหรือเรียกจากการยืมตัวกลับมาอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ครับนะ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ อ่า กองหน้า ชาวโปรตุเกส ถูกเปลี่ยนตัวโอเค ฝั่งวูฟอ่าวูฟในวูฟนี่เปลี่ยนตัวรุกหนักเห็นในกราฟเมื่อสักครู่นี้ฮะอิงทำประตูได้ ประมาณนี้ครับก็อย่างที่บอกคงมีอิงแค่ตัวเดียวครับที่ ที่ เซาท์แฮมป์ตัน เปลี่ยนตัวนอกนั้นก็ อ่าแล้วก็มี มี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 กองกลางอีกตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยไม่ค่อยอยู่ในรายชื่อ candidate อยู่แล้วฮะก็จะมีอิงเนี่ยลงลงเยอะหน่อยแต่ยังไงก็เป็นตัวรุกในความหวังของ ทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันถ้าจะเป็นต้องเลือกอ่ะกลับมาครับก็กองหลังก็ตามที่ผมบอกเลย นะใครสนใจจะใช้บริการคู่รักษาประตูกับแมคคาที่ กองหลังก็เวสเตอร์การ์ดครับเป็นเซนเตอร์ที่ผมให้มาก่อนตำแหน่งแบ็คปกติผมจะชอบแบ็คมากกว่าเซนเตอร์แต่อย่างที่บอกเขาจะมีเซนเตอร์บางตัวที่ผม จะเลือกก่อนแบ็คแล้วก็แบ็คทั้งคู่ครับอ่าคายบ็อกเตอร์วีเกอร์แล้วก็ คายวอลเกอร์ปีเตอร์แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือก็คือตัวนี้ครับ เขาก็คือ
Jan Bednarek.
เบนเรก เจมเบนเรกประมาณนี้ครับส่วนตัวรุกก็แน่นอนครับยังไงอิง ก็คงต้องเป็นยืนหนึ่งฮะ แล้วแถมใน เอฟ เอ คัพชนะกันมาเพราะคู่เนี่ยผมมองไปที่เซาท์แฮมป์ตันครับ แล้วก็ถ้าเอาชัวร์ๆปลอดภัยสุดก็แน่นอนครับนี่ อิงแล้วก็ เจมส์วอร์ดเพาครับนะเกมที่แล้วก็มีฟรีคิกสุดสวย มาให้หนึ่งลูกฮะยิงได้หนึ่งประตูครับฤดูกาลที่ทำไปแล้วห้าประตู นะส่วนมากจะมาจากฟรีคิกเป็นส่วนมากแล้วก็ทำได้ห้าแอสซิสต์นะครับดีไม่ดีเกมนี้เนี่ย หวังแอสซิสต์ได้ครับเพราะเวสเตอร์การ์ดครับบอกเลยว่าชอบ ส่วนอีกหนึ่งตัวเนี่ย ถ้าเอาชัวร์ๆปลอดภัย ก็เป็นเชียร์ดำครับ นะเชียร์ดำแต่ใจผมเนี่ยผมมองว่า ตอนเนี้ยนักเตะที่ผู้จัดการทีม น่าจะเลือกใช้เพราะว่ายืมมาจากลิเวอร์พูลน่าจะได้ลงครับมินามิโนะ นี่มินามิโนะผมจำชื่อได้ดังนั้น เกมที่แล้วก็ยิงไปด้วยหนึ่งลูกครับนะลงเต็มเก้าสิบนาทีดังนั้นผมว่ายืมมาแล้วใช้ได้เลยผมว่าใจผมก็เลยตัด ขอตัดเชียร์ดำออกนะครับก็เลยจะให้ในตำแหน่งตัวรุกของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยคืออิงเจมส์วอร์ดเพา มินามิโนะส่วนกองหลังก็ตามนี้เลยครับใครสนใจจะใช้บริการตัวรุกและตัวรับของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันก็ลองพิจารณาดูได้เลยนะครับผม นะ ประมาณนี้ครับเอามาดูฝั่งผู้มาเยือน อย่างวูฟครับวูฟนี่ เอฟ เอ ครับ เพิ่งแพ้ไปแต่ว่าก็ตัวสำรองวูฟส่งสำรองลงเยอะครับนะลงเยอะฝ่าแต่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเกือบจะชุดใหญ่เลยถ้าใครสนใจใช้บริการผู้รักษาประตูของวูฟก็มือหนึ่งครับ เขาผู้นั้นก็คือ
Patricio.
โอ้โห ฟังไม่ทันครับเพื่อนๆอ่านเอาเองแล้วกันนะอะไร สักอย่างประมาณนี้ส่วนกองหลังชั่วโมงนี้นี่ครับเกมที่แล้วที่ผมเชียร์ไปหายไปแล้วครับเจ็บไปแล้วฮะ โบเว่นใช่ไหมเจ็บไปแล้วแหม ปกติจะเป็นเซนเตอร์ตัวหลักครับคู่กับ
Willy Boly.
โบรี่ไม่ใช่โบเว่นโบรี่โบรี่นะโบรี่ ชื่อเหมือนตัวละครในดราก้อนบอลเลยโบลี่ อ่าใช่เลยครับโบลี่ชาวไซย่าเหมือน แล้วก็ถ้าปลอดภัยชัวร์ๆสุดนี่ครับ กัปตันทีมครับปลอดภัยสุด นะกัปตันทีมของวูฟเนี่ยปลอดภัยสุดครับนะแต่ก็มีเกมบางเกมที่แกหายไปเหมือนกันเนาะ
Connor Cody.
ฟังไม่ทันครับประมาณนี้ครับแต่เพื่อนๆน่าจะฟังออกสำเนียง นี่แล้วก็ตัวนี้ครับในตำแหน่งแบ็ค เป็นวิงแบ็คมากกว่าครับในตำแหน่งวิงแบ็คด้านขวาครับนะผมไม่เคยยังจำชื่อไม่ได้มันยาวเหลือเกินเขาก็คือ
Nelson Cabral Semedo.
ซามิซามิโดซามิโดใช่ไหมประมาณนี้ครับ ก็ถ้าเอาปลอดภัยสุดชัวร์ๆในตำแหน่งตัวรับของวูฟก็ผู้รักษาประตูไปครับ เซนเตอร์กัปตันทีมแล้วก็วิงแบ็คขวาแต่ถ้าใครสนใจจะใช้นะดูจากรายชื่อเนี่ย อืมวูฟมีตัวเจ็บที่ผมเข้ามาส่องก่อนหน้านั้นมันจะมีอยู่ตัวหนึ่ง แต่ว่าถ้าเอาชัวร์และปลอดภัยสุดผมก็ใส่ตัวรับของวูฟไปนะครับสามตัวเนี้ยปลอดภัยสุดครับประตู นะเซนเตอร์กัปตันแล้วก็วิงแบ็คขวาครับ ส่วนตัวรุกก็ชั่วโมงนี้ ก็คงต้องเนโต้ยืนหนึ่งฮะเนโต้ แล้วก็โพเดนเจ็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าหลงเลือกเข้าสู่ทีมนะไปแล้วครับโพเดนเจ็บอีกแล้ว แล้วก็ก็ต้องคง กองหน้า ที่ซื้อมาใหม่ ไม่ให้ตัวนี้ครับตัวนี้ผู้จัดการทีมลองให้โอกาสแล้วครับไม่เกิดฮะก็เลยช่วง มกราก็เลยได้คนนี้มาใช่ไหมนี่ฮะ ตัวนี้เลยครับ ลงเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องครับ สอง ส่วนตัวที่สามเนี่ยใจผมช่างไปทางระหว่างทาโอเล่ ทาโอเล่กับกับนี่ฮะ ตัวนี้เลยเพราะแกรับหน้าที่ ยิงจุดโทษแล้วก็มีฟรีคิกด้วยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับ เขาคนนั้นก็คือ
Ruben Diogo da Silva Neves.
อ่าโอเคนะครับเพื่อนๆคงได้ฟังกันแล้วนะครับผมฟังไม่ทันฮะถ้าปลอดภัยสุดก็อย่างที่บอกครับก็ เนโต้ยืนหนึ่ง แล้วก็นี่ฮะ อะไรซีวาซีวาสักอย่างเนี่ยครับ
Willian Jose da Silva.
ซิวา ประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนตัวที่สามเนี่ย ก็ถ้าเอาหวือหวาหน่อยก็ทาโอเล่ครับแต่ถ้าจะเอาแบบหวังมีจุดโทษลูกนิ่งก็ตัวนี้ฮะแต่ถ้าถามผมชั่วโมงนี้ ใจผมมองไปทาง ผมคิดว่า มองพี่ตาโอเล่ครับไอ้รถถังของเราครับใช้ความ ถึกบึกบึนนะครับเกมที่แล้วผมเห็นแกไถไปดื้อๆเลยครับนะนะประมาณนี้อ่าเกิดอะไรขึ้นอย่ามายุ่งกับผมประมาณนี้สำหรับตัวรับประตูลุกของวูครับถ้าใครสนใจจะใช้บริการก็ลองพิจารณาดูได้เลยนะครับนะจบไปอีกหนึ่งคู่ฮะสำหรับคู่ ของ นักบุญเซาท์แฮมป์ตันใจผมเอียงไปทางเซาท์แฮมป์ตันครับนะเชียร์หนักมากโดยเฉพาะเวสเตอร์การ์ดครับ นะอ่ะมาดูคอมเมนต์กันหน่อยครับนะ คุณธนโชติบอกว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันครับผมสุดยอดครับผมนะขอบคุณมากครับทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนี่ทุกไลค์ทุก subscribe นี่เป็นกำลังใจอย่างดีเลยครับนะคุณ ที เอ จี บี บอกว่า อิงฝืดจริงครับนิวเหลือเก้าคนยังทำอะไรไม่ได้ใช่ครับอิงนี่ ดังนั้นผมก็เลยมองว่า แต่ก็อิงก็ยังไงก็คืออิงแกมีแต้มต่อตรงแกรับแกเป็นหน้าเป้าตัวหลักของทีมครับแล้วก็รับหน้าที่ยิงจุดโทษด้วยนะแล้วช่วงนี้ก็ เกมรับของนักบุญก็เริ่มกลับมาแล้วแล้วแถมเกมล่าสุดนี่ก็เพิ่งยิงมา ก็น่าน่าลุ้นครับแกมีแต้มต่อตรงจุดโทษนะครับแล้วก็ เจมส์วอร์ดเพาเนี่ยครับก็ เกมเนี่ยผมมองไปทางกองหลังของของวูฟแต่ว่าถ้าจะเลือกอิงก็ไม่น่าเกลียดครับนะเพราะว่าแกเป็นหน้าเป้าความหวังอะถ้าเกมไหนแกมาแกก็มาเลยครับนะคุณคุณธนโชติบอกว่า เวสเทอร์การ์ดหายแล้วเหรอครับเวสเทอร์การ์ดหายแล้วครับนะหายแล้วครับนะลงลงเกมที่แล้วมาแล้วฮะแล้วก็ นี่ครับคุณคุณธนาโชติบอกว่าฝันใจผมเลยครับเวสเทอร์การ์ดจริงครับฝันใจผมเหมือนกัน นะเขาเขากลับมาแล้วดังนั้นเนี่ย วูฟก็เพิ่งแพ้ เอฟ เอ ครับมาดูแล้วทีมวูฟช่วงนี้ก็มีปัญหาครับทรงๆไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่กระท่อนกระแท่นสามนัดดีสี่นัดไข้ นะห้าเกมหลังสุดครับโอ้โหแต่ ทำไมห้าเกมหลังสุดของเซาท์แฮมป์ตันมันแดงมันช่างแดงซะขนาดนี้ อือ เกือบลืมดูไปเลยนะครับเนี่ย แพ้นิวคาสเซิลมานิวคาสเซิลเหลือตัวน้อยกว่า แพ้แมนยูนี่เรื่องปกติ แพ้อาร์เซนอลแพ้แอสตันวิลล่าโอ้โหแพ้มารวดๆแต่ว่าช่วงนั้นอย่างที่บอกครับเวสเตอร์การ์ดยังไม่กลับมาหลังยังไม่กลับมาตอนนี้คือ กองหลังกลับมาครบ full team นะครับนะก็น่าจะ น่าจะมานี่แหละครับเป็นจุดเปลี่ยนจุดสตาร์ทกับวูฟเนี่ยส่วนวูฟนี่ ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับ ประมาณนี้ประมาณนี้